Bonjour Bonjour สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า วันนี้มาทำบุญที่วัดคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า
ทางเข้าวัดคำชะโนดนะคะประตูที่สองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าภายในย่างเข้าไปในวัดเนาะจ้าก็จะมีร้านค้าร้านขายให้ซื้อของฝากของที่ระลึกที่เยอะแยะมากมาย
ไม่เล่นหนูไม่เล่น
ผู้ใดอยากได้ของไปสักการะบูชาก็สามารถเลือกซื้อได้เลยจ้า พอเข้ามาด้านในเนาะจ้า เราสามารถซื้อหมากพลู ธูปเทียนของสักการะกราบไหว้ภายในด้านในได้ก็จะมีหม้องให้เราบูชาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้คนอาจจะบ่หลายจ้า ขนาดคนบ่หลายยังเห็นว่าแม่อูนี่ โอ้ หลายแรงนี่ส่ำนี้ ปกติคนสิหลายแรงแล้วเราก็ต้องรอคิวท่าคิวเนาะจ้ะเนาะ
ช่วง
คำคำชะโนดนะคะ
เทศกาลเข้าพรรษาปีนี้นะครับท่านใดที่ได้ทำบุญมาหลายวัดแล้วนะครับ
มื้อนี้อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมเย็นชุ่มชื่นจักหน่อยเนาะจ้ะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจ้ะ
วันนี้เราก็วัดของเราก็เปรียบเสมือนได้เป็นตัวแทนนะครับ
คนก็พร้อมใจกันมาสักการะบูชาหลาย
เพื่อจะได้นำสายบุญ เรายังค่อยไปตักน้ำเทียมนะครับ
นี่หลังจากที่แม่อุได้ของมาบูชาเรียบร้อยแล้ว
ของเราจะได้เป็นของเรา
เราก็เตรียมตัวเข้าไปไหว้สักการะด้านในเนาะจ้ะเนาะ
เลยนะครับ มารับเหรียญก่อนครับ จะ
ปกตินี่
เอาส่วนภาษาให้กับพระคุณเจ้า
เราย่างเข้าไปนี่
ครับเขียนชื่อนามสกุลเรานะครับ
ก็จะ มีผู้นำเนาะจ้ะมีผู้นำสวด
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่ควบคุมหมดนะครับ
ก็จะมีรอบเช้ากับรอบบ่าย อันนี้ก็คือทางเข้ากับทางออกเพิ่นจะเฮ็ดเป็นซ้ายกับขวาเนาะจ้ะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้สะดวกสบาย อันนี้ก็อาจจะย่างไปหยุดแหน่ ย่างไปหยุดแหน่ เพราะว่าตามคิว คิวมันยาวจ้ะ แต่ก็ถือว่าก็บ่ได้ท่าโดนปานใด ปกตินี่แฮ่งคิวยาวต้องท่าคิวเข้า เข้ามาภายในก็จะมีต้นปาล์มนี่เต็มเลยจ้ะ เป็นป่าปาล์มเนาะจ้ะ ก็จะร่มรื่นชุ่มชื้น จะรู้สึกว่าเย็นยะเยือกเลยภายใน เพราะว่ามันเป็นป่า เราก็ย่างทางเข้านี่อาจจะยาวสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะ อาจจะได้ย่างไกลสักนิดหนึ่ง ย่างย่างหยุดหยุดไปจ้ะ นี่ก็คือภายในด้านในจะเป็นป่าปาล์มเนาะจ้ะ ต้นปาล์มป่าปาล์ม อ่า ผู้เข้าก็เข้า ผู้ออกก็ออก ผู้ใดไหว้เสร็จแล้วก็ออกไป ผู้ใดจะเข้าไปไหว้ก็เข้าไปจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในจ้ะ ที่ถ้าเรากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีผู้นำสวดผู้ทำพิธีเฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบเนาะจ้ะ แบบนี้แม่อูก็ว่าถือว่าดี มันจะได้บ่สับสน ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ทุกคนก็มาพยายามเอาเหรียญมาตั้งจ้ะ ให้มันตั้งให้มันอยู่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ครกมองน้อยจ้ะ ด้านนอกเนาะจ้ะ จะเป็นภายในบริเวณวัดก็จะมีร้านค้าของกินของขายเยอะแยะจ้ะ ของบูชาสักการะเยอะแยะมากมาย บ่ต้องย้านอด ของกินมีเยอะแยะเลย หลังจากนั้นขากลับจ้า ทางกลับก็จะมีวัดอยู่อำเภอทุ่งฝนเนาะจ้ะ ทางกลับไปบ้านแม่อูแม่อูก็เลยได้กราบไหว้ เป็นวัดปู่พญานาค ชื่อว่าวัดศรีดารามคือกันจ้า เป็นวัดที่สวยงามจ้า เป็นพญานาค พญานาคตัวบักใหญ่ อยู่กลางน้ำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินดูน้องให้หมอก่อนดูน้องให้แม่ก่อน
ด้าน หางส่วนหางของเพิ่นเนาะจ้ะ ด้านหัวเพิ่นก็จะอยู่ทางเข้าหน้าวัด ความสวยงามเอาความสวยงามมาฝากจ้ะ
อันนี้เป็นพญานาคนะคะอันนี้เป็นส่วนหาง
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาหรือว่าเป็นทางผ่าน
ทางนู้นเป็นส่วนหัวนะคะยาวมาก
หรือว่าผู้ใหญ่อยู่ไกลอยู่ไกลก็แวะมายามมาเยือนเด้อจ้ะ
อยู่ในแม่น้ำ
อยู่อำเภอทุ่งฝนวัดศรีดารามจ้ะ
ไปเตียนนู้นไปเตียนนู้นค่ะ
สาวน้อยเอลินเพิ่นก็มักหลายตีฆ้องดังอยู่เม็งเม็งเม็งเห็นจั่งซี้เพิ่นก็ตีดังเดะ
ไปเตียนนู้น ไปเตียนนู้น
เทิงตีฆ้องตีระฆังเพิ่นมักหลาย ร้อนปานใดเพิ่นก็บ่ได้หวั่นเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็เอาความสวยงามมาฝาก เบิ่งเพิ่นสร้างพญานาคลอยน้ำอย่างยาว ผู้ใดอยากทำบุญทำทานก็แวะไปจ้า อันนี้ก็จะเป็นของส่วนของปลาสวาย ให้อาหารปลาได้ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้าเด้อจ้า ส่วนของด้านหน้าเราก็สามารถ เอ่อ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชาสักการะกราบไหว้ได้เนาะจ้าเนาะ อันนี้ที่เห็นที่ปูเป็นสาดเป็นเสื่อเป็นแนวปูเป็นพรมไป คนดูแลวัดเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจเนาะจ้า เพราะอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะจ้า อากาศเมืองไทยมันร้อนแล้วพื้นกระเบื้องมันก็ร้อนแรงจ้ะ มันตากแดดอยู่หมดมื้อหมดวัน คนเข้าไปเพิ่นก็ต้องได้ถอดรองเท้าถอดเกิบเนาะ เพิ่นก็ร้อนตีนแม่ว่าแม่นอั่น แม่ว่าจะพอง เพิ่นก็บอกว่า ถ้าร้อนหลายก็ใส่รองเท้าเข้าไปได้ หรือว่าย่างไปตามเสื่อ แล้วก็เหยียบไปเทิงเสื่อ เพราะว่าอากาศมันร้อนแรงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราต้องรอคิวคนเข้าไปไปกราบไปไหว้หลาย คนก็ไปกราบไปไหว้ขอพรเนาะจ้า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้าเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดจะขอหยังก็ไปขอจ้า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเราเนาะจ้าเนาะ แต่ละวัดนี่ก็อาจจะมีผู้คนมากมาย แต่ว่าช่วงเทศกาลหรือเป็นเทศกาลวันหยุดนี่คนก็แฮ่งจะหลายกว่านี้จ้า เพราะว่าทุกคนเขาก็มีศรัทธาแรงกล้าคือเรานี่เนาะ เพิ่นก็อยากไปกราบไปไหว้ไปทำบุญเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ถือว่าแม่อูยังโชคดีไปคนบ่หลายหลายบ่ได้วุ่นวายหยังมากมาย ไปเสร็จแล้วก็ได้ไปย่างชื่นชมแล้วก็ไปกราบไปไหว้ขอพรเพิ่นเนาะจ้าเนาะ แม่อูก็บ่ได้ขออิหยังมากมายล่ะจ้ะ อันดับแรกก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้ก็คือมาอันดับหนึ่งเลย ถ้าเรามีลูกสัก เอ่อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ต้องถามเรื่องเงินเรื่องทองเลยจ้ะ
เอเลียน
อย่างอื่นก็สิตามมาเรื่อยเรื่อย
เอเลียน
ว่าแต่ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงบ่มีโรคมีภัย
ไม่ไปไม่ไปมันร้อนไม่ไป
อันนี้ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วจ้า
มามามา มานี่มามันร้อน ปุ๊บโอ้โห ดูดูดู
เอลินเพิ่นบ่เป็นตาอยู่เพิ่นร้อนแรงเพิ่นก็อาจจะวุ่นวายจักหน่อย
เฮ้ยยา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 ย
แต่ก็อย่างน้อยก็ขนาดอากาศร้อนเพิ่นยังอยู่ให้ส่ำนี้ก็ยังดีล่ะจ้ะ เนี่ยระหว่างนั้นแม่อูก็กราบขอไหว้ขอพรว่า
อืมอืมอืม
ขอให้ ทุกคนเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลก์กดแชร์แม่อูแหน่เด้อ
อืมอืม
ฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆเด้อจ้าเด้อ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้าฝากช่องน้อยๆไว้แหน่เด้อ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเขาพาไป
ทั้งในเพจช่องบงชูร์ แล้วก็ช่อง YouTube บงชูร์เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่แม่อูเคยบอกไปเนาะจ้ะนี่ บรรยากาศก็ดี สวยงามจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า
ในส่วนนี้คือส่วนของด้านหน้านะคะ
ว่าเทื่อหน้าแม่อูจะพาไปเที่ยวไส มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ